สวัสดีครับ มีปัญหาปล้ำกับ การอัปโหลดวิดีโอ YouTube เนี่ยมา สองสาม วันแล้วครับ ไม่ทราบว่าเป็นอะไร ตัวโน้ตบุ๊กที่ใช้อยู่เนี่ยมันทำงานไม่ได้ ก็เลย มัวแต่ง่วนกับการแก้ปัญหาตรงนี้ เมื่อคืนก็มีเกมอุ่นอุ่นเครื่องนัดสุดท้าย ระหว่าง บินเบากับ ทีมของเรา ซึ่ง ทีมเยือนเล่นหนักเหลือเกิน ทั้งเตะทั้งเสียบนะครับ ก็ ผมอยากจะมาพูดเรื่อง นักเตะนี่แหละครับ ที่เฝ้าดูจาก เกมอุ่นเครื่องช่วงหลังๆเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ย ผมก็ คาดหวังว่า จะเฝ้าดูโดยเฉพาะนักเตะตัวใหม่กับ นักเตะดาวรุ่ง นักเตะตัวใหม่ของเราก็จะมี แอนดรูโรเบอร์สัน มีซาร่า มีโดมินิกโซลังเก้นะครับ ส่วนนักเตะ ดาวรุ่งก็จะมี มีเคนมีอเล็กซานเดอร์อาร์โนน อาร์โนมี เบนวูดเบิร์น แล้วก็ เอวี่โอจาเรีย ก็มี อยู่ สามสี่ ตัวเนี้ย แต่ว่า ถ้าจับตัวตาดูจริงๆเนี่ย ผมก็จับตาดูเจ้า ร้านเคนหลังๆมามีการกล่าวถึงกันเยอะ แต่ผมดูแล้วผมว่ายังดิบๆอยู่นะ แต่มีแวว ส่วนที่ผมดูแล้วก็จับตาค่อนข้างมากก็คือวูดเบิร์น วูดเบิร์นเนี่ย ก่อนหน้านี้นี่ ก่อนเกมเมื่อคืนนะ ก่อนเกมเมื่อคืนนี่ผมมองว่า เล่นยังยังยังไม่ถึงอะ คำว่าไม่ถึงในที่นี้ก็คือ เวลาเข้าบอลเข้าไม่สุด ลักษณะ pressing ของคล็อปเนี่ย นักเตะเข้าแล้วต้องถึงบอล ไม่ใช่เข้าไปวาง แต่วูดเบิร์นเนี่ยเข้าแล้วไปไม่ถึงบอล ไปไม่ถึงตัวตัวคู่ต่อสู้ แต่เมื่อคืนเมื่อคืน ชุดครึ่งหลังเล่นดีมากๆ ดีกว่าครึ่งแรกซะอีก แต่ ไอช่องที่ผมดูก็คือผมดู Being ออสเตรเลียเนี่ย เมื่อคืนมันล่ม ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมันมันดูได้ แล้วก็ก็มีล่มแล้วก็คราวก่อนเนี่ยนัดชิงออดี้ครับก็ดูได้ แต่ล่าสุดเมื่อคืนก็ดูไม่ได้อีกแล้ว ก็เลยก็เลยกำลังอันนี้อยู่ครับว่ามันเป็นเพราะอะไร ทีนี้ถ้าเรามาไล่นักเตะเนี่ย นักเตะของเรา ตอนนี้ถ้าผมดูแล้ว น่าจะ ไม่มีการซื้อใครเพิ่มแล้วนะ มีลุ้นฟานไดอยู่ตัวหนึ่ง มาดูผู้รักษาประตูเนี่ยมิโยเล่เนี่ยผมว่านาทีนี้เนี่ยอยู่ในลักษณะที่เราอุ่นใจได้แล้ว เมื่อคืนจังหวะเสียประตูเนี่ย มันเป็นจังหวะซึ่งเสียจังหวะเกิดจากลูกกระชอกซึ่งลอบเลนเนี่ย วิ่งเข้ามาสไลด์เกี่ยวบอลแล้วบอลมันไม่ไม่ไม่เคลียร์ แล้วตัวอื่นเนี่ยยืนห่างไปนิดนึงก็เลยเข้ามาบล็อกไม่ทันในจังหวะวางเท้ายิงเนี่ย อ่านจังหวะช้าไปนิดนึงทิ้งตัวช้าไปนิดนึงก็เลยเซฟไม่ได้แต่ถ้ามองนาทีนี้เนี่ยผมมองว่ามิโยเล่เนี่ยคือเบอร์หนึ่งละ แล้วก็การสตาร์ตตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมให้เบอร์หนึ่งแล้วส่วน เบอร์สองเนี่ยผมกลับให้แดนนี่วอร์ดนะ แดนนี่วอร์ดเนี่ยปฏิกิริยาสุดยอดเลยครับชอบมาก จากลูก ที่ถูกบังแล้ว บอลแปรแล้วมันมันมาในลักษณะกระทันหันมากลูกนั้นปัดไปชนคานแล้ว เพื่อนเคลียร์ไม่ดีก็เลยโดนซ้ำเข้าไป แต่ปฏิกิริยาเนี่ย ผมว่า เทียบได้กับเดบิดเดเกอาเลยนะเรื่องปฏิกิริยาแต่ยังต้องการอ่านเกมการกำกับเกมการยืนตำแหน่ง ปฏิกิริยาเนี่ยผมมองว่า ดีไม่ดีจะเหนือกว่ามิโยเล่ด้วยซ้ำไป แต่ถ้าการกำกับเกมการยืนพื้นที่การปิดมุมอะไรต่างๆเนี่ย ยังมีจุดด้อยอยู่ส่วนลอริอุสนี่ ยัง ยัง ยังอาจจะโดนเบียดไปเป็นมือสามด้วยซ้ำไปนะ เพราะเท่าที่ดูเนี่ย แกเล่นยังไม่อุ่นใจ จังหวะ ปฏิกิริยาสู้วอร์ดไม่ได้ นะครับแต่อาจจะเป็นเพราะ เราต้องอย่าลืมว่า ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยช่วงพรีซีซั่นเนี่ย มันมีอยู่เกมหนึ่งที่ลอริอุสขึ้นไปชกบอลแล้วไปโดนหัว เดยันลอบเลน แล้วกระดูกข้อมือแตกจากนั้นมันก็แหยง คุณลองเล่นบอลแล้วเจ็บหนักๆต้องพักนานๆแล้วก็คุณต้องออกไปปะทะในจังหวะนี้เนี่ยมันลังเลแน่ทุกครั้งก็คือมันฝังอยู่ลึกๆต้องใช้เวลานานพอสมควรเพื่อจะ คลี่คลายไอ้ปมที่มันอยู่ในใจตรงนี้ ส่วนตัวอื่นๆในเรื่องกองหลังเนี่ยก็ วันที่ ที่ไปเล่นออดี้คัพเนี่ย ปรากฏว่าเราได้แบ็กซ้ายตัวใหม่เข้ามาก็คือ อัมเบโต โมเรโน โอ้โหเล่น แล้วก็เมื่อคืนก็เล่นโอเคเลยนะ เฮ้ยถ้ามันกลับมาอย่างนี้เนี่ยแบ็กซ้ายมีสองตัวแล้วแอนดรูโรเบอร์สัน ยังการยืนตำแหน่งการอ่านจังหวะในลักษณะการออกตัวเพื่อจะ เติมเกมรุก หรือการสวิตช์ตัวเองกลับมาเล่นโหมดเกมรับ การยืนจังหวะการชิงจังหวะการอ่านจังหวะ ของ แอนดรูโรเบอร์สันยังไม่ค่อยดีส่วนโมเรโน่เนี่ย ดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็ เล่นละเอียด จังหวะวิ่งสอดวิ่งอะไรเนี่ย เหมือนไม่ใช่คนเดิมอะ แล้ว จังหวะเปิดไม่ยึกยักก็คือเปิดยัดเป็นยัดถ้าเทียบในเรื่องเกมรุกเนี่ยผมยังชอบโรเบอร์สันมากกว่า ในส่วนเกมรับเนี่ยผมว่าทั้งคู่ยังยังยังต้องปรับอีกนะครับ สูสีมากนะครับคู่นี้ ไม่รู้ว่าใครจะเบียดใครแต่มองว่าโมเรโน่เนี่ยกลับมาหวังได้แล้ว คิดว่าน่าจะหลุดจากบัญชี ที่จะขึ้นป้ายขายแล้วล่ะนะ เพราะดูแล้วจากคำสัมภาษณ์ของคล็อปเนี่ยคล็อปก็พูดชัดเจนว่าได้แบ็ค ซ้ายตัวใหม่มาแล้ว ส่วนเซนเตอร์ฮาฟ โจแอลมาติป เดยาลอฟเลนลักหน้าคลาวาน แล้วอ่าเป็น นักเตะไฮบริดอีกคนหนึ่งก็โจโกเมส ผมมองว่า ถ้า ถามว่าเซนเตอร์แค่นี้พอไหม บอกพอก็พอบอกไม่พอก็ไม่พอ ถ้าเข้ามามันต้องเจ๋งจริง เพราะเมื่อคืนดูโจโกเมสเล่นในครึ่งหลังเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเล่นได้ใจมาก จังหวะขึ้นไปตัดเกมสูงถึงแดนกลางขึ้นไปสูงถึงหน้าประตู การอ่านจังหวะการเข้าบอลดูเด็ดเผ็ดมันมากก็คือ เข้าเด็ดขาดแต่ไม่นอกเกม แล้วถึงเป็นถึงบีบเกม หรือออกตัว speed ในการออกตัวขึ้นไปตัดเกมดีมากนะครับ โจแอมเมติปนี่ดูคล่องตัวขึ้นคล่องตัวขึ้นมากๆตัวหลักแน่ๆล่ะโจแอมมาติปแล้วนะส่วน เดยาลอฟเลนเนี่ย นาทีนี้ก็คงจะเป็นมือสองไปก่อนแต่ครึ่งหลังเมื่อคืนที่ดูเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ลักนาคาวานกับ กับไอเนี่ยนะกับโจโกเมสเนี่ยโอเคมากแต่โจโกเมสเนี่ยเขาเล่นแบ็คขวาได้ด้วย ถ้าแบ็คขวาหรือเล่นสามเซนเตอร์ในลักษณะให้ไปยืนฝั่งขวา โดยคลาวานยืนฝั่งซ้าย แล้วตรงกลาง ตัวที่อ่านจังหวะเก่งๆคุมจังหวะเก่งๆเนี่ยยืน เพราะบางเกมเนี่ยอาจจะต้องเล่นเล่นหลังสามเพราะซีซั่นที่ผ่านมาคล็อปมีเล่นหลังสามแล้วนะครับ ส่วนเซนเตอร์เนี่ยผมมองว่าตอนนี้ก็ ลุ้นฟันไดแต่ ใจผมผมบอกตรงเลยดูจากดวงเนี่ยฟันไดเนี่ย ไม่น่าจะเอาเข้ามานะ ถัดขึ้นมา ถัดขึ้นมาฝั่งมาทางฝั่งขวาก่อนนาธานียลคลายเจ็บ ก็เลยไม่ได้เห็นฟอร์มในช่วงอุ่นเครื่องแต่ถ้าช่วงที่ผ่านมาจากดูที่ หลังๆมาเนี่ยเด็กเริ่มเล่นดีขึ้น การยืนตำแหน่งดีขึ้นการเล่นเกมรับดีขึ้น การ เติมเกมรุกในหลายๆจุดดูแล้วทำได้ดูดีขึ้น ดีกว่า บางจังหวะดูดีกว่าคลายด้วยซ้ำไปแต่ถ้าดูความคล่องตัวการสวิชระหว่างรับลุกลุกรับเนี่ย คลายยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ เบอร์สองเนี่ยเบอร์สองนาทีนี้ก็ก็คงจะเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนล แต่ก็มีโอกาส ที่มิลเนอร์ จะถูกจับมาเล่นฝั่งขวาก็ได้ ถ้ามาเล่นฝั่งขวา อาจจะมีอะไรที่ดูดีกว่าฝั่งซ้ายแต่อันนี้เพราะถ้ามองจริงๆเนี่ย ถ้าจะเอา ความชัวร์เนี่ย ก็มีโอกาสที่มิโนมิเนอร์จะย้ายมาฝั่งฝั่งขวาได้ ส่วน ขึ้นมาที่กองกลาง จอห์นฟานาแกนนี่ผมยังไม่ประทับใจนะเมื่อคืนเล่นดีขึ้นเมื่อคืนครึ่งหลังเนี่ยเล่นบอลง่ายออกบอลเร็วแล้วก็ถึงเป็นถึง การบีบเกมอะไรต่างๆเนี่ยนักเตะของเราโอเคมากดูแทบจะไม่มีตัวไหนเล่นขัดลูกตาเลย ก็เลย นาทีนี้จะถามว่าตัวที่ดูดูด้อยที่สุดแล้วก็คือฟรานาแกน นะครับ กองกลาง ก็มีเฮนโด เอมเรชานมาโกกรูยิต จอร์จินิโอไวนาดุม โอวีเอเจเรีย เบนวูดเบิร์นอดัมลาลาน่าคูตินโยมีอยู่เก้าสำหรับสามตำแหน่งก็ถือว่าเยอะนะครับ เบนวูดเบิร์นเนี่ยจริงๆเด็กคนนี้มีของ มีจังหวะการจบสกอร์ที่ดีแต่ลักษณะการเล่นบอลเนี่ย ความความเขาเรียกอะไรล่ะ เวลาเข้า pressing เข้าบีบเนี่ย ในช่วงเกมก่อนๆเนี้ยเข้ามาแล้วมันมันไม่สุดมันไม่ถึง เพราะฉะนั้น ในจังหวะลำหักลำโค่นเนี่ยมันก็เลยยังต้องปรับปรุงอยู่ แต่เมื่อคืนเล่นดีเมื่อคืนเล่นดีเลยแหละนะแล้วก็ถ้าจังหวะอยู่หน้ากรอบเขตโทษเนี่ยผมว่าในบรรดานักเตะที่อันตรายเนี่ยเด็กคนนี้อย่าลืมว่าเพิ่ง สิบเจ็ด สิบแปด เองนะ ทีนี้ เรามาดูตัวอื่นๆเนี่ยมองได้เลยว่าตัวที่ การันตีแน่ๆ เมื่อคืนไม่มีชื่ออยู่เลยก็คือมี อ่า ลาลาอ่าคูตินโย ลาลาน่าเจ็บไปละ คูตินโยเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรแต่ผมว่าในเกม เปิดซีซั่น แล้วก็เกมยุโรปนะครับเกมยุโรปซึ่งจะไปเพลย์ออฟสองนัด กับ ทีมจากเยอรมันฮอฟเฟนไฮม์ วันแรกเตะ วันที่สิบห้า นัดสองเตะที่บ้านนัดแรกออกไปเยือนที่เยอรมันก็เดินทางไม่ไกลมากไม่เหนื่อย วันแรกไปสิบห้าก็เป็นวันอังคารก็โอเคนะ ส่วน วัน แล้วก็เปิดซีซั่นเราเนี่ยเราเตะ เราเตะเร็ว เตะหกโมงเย็นเพราะฉะนั้นไปเพลย์ออฟก็เลยสภาพร่างกายมันพอไหวแล้วดูจากนักเตะในตอนนี้เนี่ย คือขนาดความลึกเนี่ยใช้ได้แล้วตัวสำรองเนี่ย มันมันเล่นแล้วมันไม่เหมือนเด็กแล้วมันโตขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้น กองกลางก็ดูมีเฮนโดเนี่ยนะน่าจะเป็นตัวคุมจังหวะเกมแน่ๆแล้ว เอมเล่ชานเนี่ยบางครั้งบางจังหวะ คือมันมาดีเป็นพักๆบางครั้งฝืนเล่นไปนะครับมาโก้กลูยิตนี่ยังขาดอีกนิดหน่อยเมื่อคืนนี้ เล่น จังหวะความความเร็วการออกตัวการอ่านจังหวะนี่ยังยังขาดไปนิดนึงแต่ ถึงแล้วก็แน่นขึ้น เมื่อก่อนนี้แบบประมาณว่าลงไปยืนเนี่ยการยืนตำแหน่งในแดนกลางเนี่ยยังงงๆอยู่แต่การเติม อยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้วในกรอบเขตโทษผมว่าโอ้โหตัวนี้แจ่มมากนะครับ อีกนิดนึงยังขาดอีกยังขาดการพัฒนาอีก Player Development เนี่ยก็คือทีมงานที่จะพัฒนานักเตะเนี่ยน่าจะมีวิธีการเพราะผมดูจากวูดเบิร์นเนี่ยก่อนหน้านี้ผมมองว่าต้องปรับการการเข้าบอลการเข้า pressing แล้วก็การเคลื่อนที่ เมื่อคืน เหมือนกับ รู้สิ่งที่อยู่ในใจผมเลยนะเมื่อคืนเข้าแล้วถึง เพราะฉะนั้น จอร์จินิโอไวนาดุม โอเจเลียนี่ ผม ว่านะทักษะโอเคแล้วแต่ดูเนอร์ไปนิดนึงมันต้องคล่องตัวกว่านี้แล้วก็ ดุดันกว่านี้เล่น สไตล์วีเอร่าไปเลย เล่นถึงเป็นถึง อย่าบังอย่าอย่ามูกึกกัก ชนเป็นชน ส่วนกองหน้า กองหน้ามาดูซาดิก็จะมี ซานิโอมาเน่โมเมดซาร่า โรเบโตฟิมิโน แรนเคน แดเนียลสเตอร์ลิก ดีวอกโอริกี้โดมินิกโซลังกี้ ผู้บรรยายก็ออกเสียงโซลังกี้ผมฟังบังเอิญเราดูช่อง ช่องต่างประเทศมันเปิดซาวด์แทร็กมานะครับแล้วอีกตัวหนึ่งอย่าลืมว่าแดนนี่อิงส์ ก็กำลังจะหายเจ็บ ถ้าดูจากโครงสร้างตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า โซลังกี้เนี่ย มีของเลยนะ เล่นบอลหูแบบ การอ่านเกมอ่านเกมดีมาก แต่จังจังยังยังยังขาดอีกนิดนึงการคาดการณ์ล่วงหน้าอะไรบางจังหวะอีกนิดนึงแต่ การตัดสินใจในแต่ละช็อตเนี่ย ดีกว่าโอริกี้เยอะ โอริกี้มีปัญหาเรื่องการตัดสินใจ นะครับเหมือนกับประมาณว่า อยากตั้งใจเล่นอ่ะตั้งใจเล่นจนเกินไปแล้วมันมันมันกลายเป็นเล่นยาก นะครับโอริกี้ เมื่อ ดูจากรวมๆบรรดานักเตะ ที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ย ถามว่าต้องเพิ่มใครไหมมีเสียงเรียกร้องให้ซื้อกองหน้าจะซื้อมาถมที่เหรอเนี่ยเยอะมากแล้วนะเนี่ยดูเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด กับสามตำแหน่งแปดเก้าคนแล้วนะฮะ และยังมีเด็กจากเยาวชนตอนนี้เนี่ยคือง่ายๆดูแล้วคล็อปไม่ดันใครขึ้นมาอีกแล้ว ยกเว้นไอ้หมอนั่นจะเด่นจริงๆที่มีอยู่ตอนนี้ ก็น่าจะทรงนี้แหละที่เราเห็นในเกมอุ่นเครื่องกับตัวที่เจ็บอยู่แล้วจะหายมาอย่างเช่นอิงส์ ซึ่งอิงส์ตอนนี้ก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆอิงส์กลับมาแล้วเนี่ย ยังไม่รู้ว่าลักษณะการเล่นจะเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าเราดูแล้วเนี่ย ด้วยโครงสร้างนักเตะขนาดนี้ ถ้าบอกพอก็พอบอกไม่พอก็ไม่พอ ถ้ามีจังหวะเจ็บเยอะๆเยอะกว่าซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยไม่พอ เมื่อดูจากภาพรวมๆนักเตะหลายๆคนเนี่ยยกระดับขึ้นจากเดิมเยอะ ดังนั้นซีซั่นนี้ บอกได้เลยครับดูสนุกแหละครับโอเคครับสวัสดีครับ